แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตรายงาน ตัวเลขนะครับยอดการผลิตรถรถใหม่นะครับของประเทศไทยนะครับของเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับก็ต้องกราบขอบคุณบิ๊กโป่งนะครับท่านสุรพงษ์นะครับไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับท่านเป็นรองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับท่านก็ช่วย ส่งรายละเอียดมาให้นะครับเป็น press release นะครับจำนวนรถยนต์ทั้งหมดที่ผลิตได้ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ หกจุดสองห้า นะครับและเพิ่มขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ สิบจุดเก้าสาม นะครับเพิ่มขึ้นจากการผลิตเพื่อขายในประเทศที่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามสิบสองจุดหนึ่งหก นะครับเพื่อรองรับงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์นะครับที่จัดขึ้นปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนนะครับและชดเชยวันหยุดยาวในเดือนเมษายนที่รัฐบาลให้จัดงานสงกรานต์ได้นะครับซึ่งจะต้องใช้รถยนต์เดินทางมากขึ้นนะครับแต่การผลิตรถยนต์เพื่อการส่งออกยังคงลดลงร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่สี่ นะครับจากการผลิตรถยนต์นั่งนะครับที่ลดลงถึงร้อยละ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับเพราะขาดชิ้นส่วนนะครับและเซมิคอนดักเตอร์ในบางรุ่นนะครับขณะที่จำนวนรถยนต์ที่ผลิตได้ในเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดสิบแปด คันนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราถึงมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สามจุดศูนย์หก นะครับมาดูที่ตัวเลขยอดการผลิตนิดนึงนะครับนะครับ แบ่งนะฮะยอดการผลิตของเดือนมีนาคมทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันนะฮะแบ่งเป็นการผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คันนะครับนะครับในจำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คันนะครับเท่ากับร้อยละ ห้าสิบจุดสี่หก นะครับของยอดการผลิตทั้งหมดนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สามสิบสองจุดหนึ่งหก นะครับและเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผลิตได้ สองแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด คันนะครับเท่ากับร้อยละ สี่สิบแปดจุดเก้าสี่ ของยอดการผลิตทั้งหมดนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ ยี่สิบจุดสามเก้า นะครับและอีกกว่า แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบแปด คันนะครับเป็นการ ผลิตเพื่อการส่งออกนะครับเท่ากับร้อยละ สี่สิบเก้าจุดห้าสี่ นะครับของยอดการผลิตทั้งหมดนะครับลดลงจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่สี่ นะครับส่วนเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผลิตเพื่อส่งออกได้นะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับเท่ากับร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หก นะครับของยอดการผลิตทั้งหมดนะครับลดลงจากปี สองพันห้าร หกสิบสี่ ระยะเวลาเดียวกันร้อยละ เก้าจุดสี่สี่ นะครับในส่วนของยอดขายในประเทศนะครับของเดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า คันนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันในปีที่แล้วร้อยละ เก้าจุดหนึ่ง นะครับและเพิ่มขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง นะครับเพิ่มขึ้นเพราะรัฐบาลนะฮะคลายล็อกนะครับคลายการล็อกดาวน์มากขึ้นนะครับทำให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งการใช้เงินและส่วนลดนะครับทำให้มีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับกำลังซื้อดีขึ้นนะครับรวมทั้งการส่งออกนะครับเอ่อขอโทษนะครับรวมถึงรวมทั้งการส่งมอบรถยนต์ให้กับผู้จองในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับแต่ยังกังวลการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีนะครับ คนติดนะครับและเสียชีวิตเป็นจำนวนสูงนะครับรวมทั้งราคาสินค้าและวัตถุดิบต่างๆนะครับและพลังงานที่สูงขึ้นจากสงครามในยูเครนนะฮะและหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวได้นะครับจึงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับทั้งนี้นะฮะตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับถึงมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับรถยนต์นะครับมียอดขายนะครับ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เอ่อขอโทษนะครับ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คันนะครับเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระยะเวลาเดียวกันร้อยละ สิบเก้าจุดศูนย์เก้า นะครับนะครับมาดูที่ตลาดส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับส่งออกได้ เก้าหมื่นสามพัน นะครับแปดร้อยสี่สิบ คันนะครับโดยเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วร้อยละ สิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ลดลงจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สิบจุดสองหนึ่ง นะครับลดลงจากการขาดแคลนชิ้นส่วนและเซมิคอนดักเตอร์ในรถยนต์นั่งบางรุ่นนะครับจึงผลิตและส่งออกลดลงในตลาดรถยนต์นั่งนะครับเช่นเอเชียออสเตรเลียและยุโรปนะครับยังคงต้องติดตามการสู้รบในยูเครนอย่างใกล้ชิดต่อไปนะฮะที่อาจทำให้การขาดแคลนวัตถุดิบชิ้นส่วนและเซมิคอนดักเตอร์เพิ่มขึ้นนะครับโดยมูลค่าการส่งออกนะครับก็ประมาณ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสามจุดสามศูนย์ ล้านบาทนะครับลดลงจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็มีเครื่องยนต์ด้วยนะครับมีมูลค่าการส่งออกก็คือ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองเจ็ด ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปดแปด นะครับชิ้นส่วนรถยนต์นะครับอื่นๆนะครับมีมูลค่าการส่งออกนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดหกหนึ่ง ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็อะไหล่รถยนต์นะครับมีมูลค่าการส่งออกนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้าแปด ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สองจุดเก้าเก้า นะครับรวมมูลค่าส่งออกรถยนต์เดือนมีนาคมนะครับ ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า เครื่องยนต์ชิ้นส่วนรถยนต์และอะไหล่นะครับมีมูลค่า แปดหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งหก ล้านบาทนะครับลดลงจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับก็คือเดือนมกราถึงมีนานะครับส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปได้ สองหมื่นสี่พันสามร้อย สองแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คันขอประทานโทษนะครับ สองแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คันโดยลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระยะเวลาเดียวกันร้อยละ ห้าจุดแปดหนึ่ง นะครับแต่มีมูลค่าการส่งออก หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสี่สี่ ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ ศูนย์จุดแปดหก นะครับรวมมูลค่าส่งออกรถยนต์เดือน มกราถึงมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเครื่องยนต์นะครับชิ้นส่วนรถยนต์และอะไหล่นะครับมีมูลค่า สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สองจุดแปดสอง นะครับ แล้วก็ผมทิ้งท้ายนิดนึงถึงตัวเลขนะครับ ตัวเลขยานยนต์ไฟฟ้าป้ายแดงนะครับประเภท บี อี วี นะครับเดือนมกราคมเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะครับมี มียอดจำหน่ายนะครับมียอดจดทะเบียนใหม่นะครับจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสาม คันนะครับนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคมปีที่แล้วร้อยละ หนึ่งหกห้าจุดสองสอง นะครับโดยเดือนมกราถึงมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มียานยนต์ประเภทไฟฟ้า บี อี วี เนี่ยนะครับจดทะเบียนใหม่สะสมจำนวน สองพัน นะครับเก้าร้อยสี่ คันนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคมปีที่แล้วร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหกหก นะครับขณะที่ตัวเลข ยานยนต์ไฟฟ้าจดทะเบียนสะสมประเภท บี อี วี นะครับนะครับณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะฮะมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบห้า คันนะครับเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วร้อยละ หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่งสาม นะครับต้องกราบขอบคุณท่านบิ๊กโป่งนะครับท่านสุรพงษ์นะครับไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับท่านเป็น รองประธานนะครับแล้วก็โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับต้องกราบขอบคุณท่านบิ๊กโป่งนะครับในแต่ละเดือนนะครับท่านก็จะช่วยส่งตัวเลขยอดสรุปมาให้นะครับผมก็ขออนุญาต ถ้ามีโอกาสก็จะเขียนลงในสกู๊ปข่าวของทางผมนะฮะที่รับผิดชอบของสกู๊ปมิสเตอร์เฮานะครับทางหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับตีพิมพ์ทุกวัน ออกทุกทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็มีโอกาสจะขออนุญาตนำมาเรียนในรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาด้วยนะครับต้องกราบขอบคุณท่านบิ๊กโป่งนะครับท่านสุรพงษ์นะครับไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับท่านใจดีมากๆเลยนะครับก็มีโอกาสได้ทำข่าวแล้วก็เรียนสัมภาษณ์ท่านนะครับแล้วก็เจอท่านตามงานต่างๆนะครับท่านจะน่ารักนะครับบางครั้งไปเจอท่านท่านก็จะฝากความคิดถึงถึงคุณแม่ด้วยนะครับเพราะบางทีผมก็จะมีโอกาสนะครับบางทีก็พาคุณพ่อคุณแม่ไป ไปร่วมทำข่าวด้วยนะครับบางทีเราก็เหมือนกับถือโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะครับบางครั้งเราก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ไปพักที่ห้องรับรองนะครับนะครับแล้วเราก็ขึ้นไปทำข่าวด้วยเราก็มีความสบายใจอุ่นใจด้วยนะครับแล้วก็ให้ถือโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะฮะแต่หลังๆบางทีให้คุณพ่อคุณแม่เข้าไปรอในห้องรับรองบางทีท่านพี่ๆเจ้าหน้าที่ท่านก็ไม่ค่อยอาจจะมองว่าไม่ใช่เป็นนักข่าวหรืออะไรเงี้ยนะครับบางทีเราก็ต้องห้อยป้ายเหมือนกันนะครับหรือว่าอะไรต่างๆท่านก็อาจจะบอกให้ออกไปหรือว่าเราก็เลยไม่ได้ไปนะครับพอมีปัญหาเนี่ยเราก็พยายามไม่ได้ไปหรือว่าถ้ามีโอกาสก็จะต้องไปเองแทนอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเพราะว่าบางทีเราก็เป็นห่วงท่านนะครับเราก็เลยนึกว่าอ่าบางทีเราไปทำข่าวเราก็ฝากให้ท่านมาอยู่ที่ห้องรับรองของสื่อมวลชนนะครับผมก็มีมีป้ายห้อยคออยู่แล้วนะครับเป็นสื่อมวลชนนะครับผมก็เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ห้อยติดติดตัวไว้ด้วยนะครับบางทีเข้าออกห้องสื่อมวลชนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็บางทีเราก็จะได้ไปทำข่าวแล้วเราก็สบายใจนะครับถือโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวงานด้วยนะครับแต่บางทีก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับก็หลังๆก็เลยอาจจะต้องไปเองบ้างอะไรบ้างนะครับบางทีคุณคุณพ่อคุณแม่นะฮะท่านก็เหงานะฮะเราก็ถือโอกาสพาท่านไปเที่ยวด้วยไปดูบรรยากาศนะครับแล้วก็ไหนๆเราก็เหมือนกับ คาพูนะครับไปหนึ่งคนนะฮะเราก็เสียค่าน้ำมันเท่าเดิมใช่ไหมครับเสียค่าจอดรถค่าอะไรต่างๆใช่ไหมครับบางที่ก็อาจจะจอดฟรีเราก็เป็นคาพูนะครับก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะครับแล้วก็ถือโอกาสให้ท่านได้เดินออกกำลังกายด้วยนะครับแล้วเราก็ไปทำงานด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาชวนท่านมาทานข้าวนะครับก่อนกลับบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นการเหมือนกับใช้เวลาในครอบครัวด้วยอีกแรงหนึ่งนะครับนะครับแต่ว่าหลังๆก็อาจจะพอคุณพ่อคุณแม่มีอายุมากขึ้นก็อาจจะเดินไม่ค่อยไหวก็อาจจะผมถ้ามีโอกาสก็จะไปทำข่าวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีโอกาสได้ออกไปทำข่าวนะครับหรือว่าไปงานต่างๆนะครับก็มีโอกาสไปทำข่าวเพราะว่าบางทีไปงานงานโชว์รถยนต์นะฮะบางทีต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับให้คุณพ่อคุณแม่เดินอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับบางทีก็เหนื่อยนะครับเราก็เห็นว่าเออเราก็เป็นสื่อมวลชนด้วยนะฮะแล้วเราก็เห็นว่าบางทีก็มีห้องพักสื่อมวลชนเราก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่ไปพักนะครับแต่ว่าเราก็ทำตามกฎนะครับก็มีเราก็จะมีอ่าคล้องคอนะครับเป็นเป็นบัตรเข้างานหรืออะไรต่างๆนะครับเราก็ถือโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่ได้พักด้วยนะถ้าเดินตามเราก็ไม่ไหวนะครับขนาดเราเดินเองยังไม่ไหวเลยนะครับเพราะว่าบางทีใช้เวลาหลายชั่วโมงยืนสัมภาษณ์บ้างเจอเพื่อนๆบ้างคุยกันบ้างนะฮะเราก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ไปพักตามบูธต่างๆหรือว่าไปพักที่ห้องรับรองบ้างเราก็สบายใจเพราะว่าจะได้ไม่หลงนะฮะแล้วก็เราก็จะกำชับได้ว่าคุณพ่อคุณแม่มารอตรงนี้นะจะเดินไปเข้าห้องน้ำก็ง่ายหน่อยใช่ไหมครับจะได้ไม่หลงกันใช่ไหมครับเราก็อุ่นใจแล้วเราก็มีเวลาไปทำข่าวได้อะไรเงี้ยนะครับนะฮะก็เป็นในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถือโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวด้วยนะครับไปไปดูถึง นวัตกรรมในแต่ละปีนะครับนะครับเพราะว่าบางทีเพื่อนๆหลายๆท่านก็จะเห็นผมนะฮะเวลาไปก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยหรือบางครั้งก็จะพาคุณแม่ไปด้วยนะครับท่านก็ชอบนะครับท่านก็มีความสุขบางทีเราก็ถือโอกาสถ่ายรูปท่านคู่กับรถรุ่นใหม่ๆให้ท่านช่วยถ่ายให้เราบ้างอะไรเงี้ยนะเพราะบางทีเราไปคนเดียวเราก็ เอ่อจะถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ลำบากใช่ไหมครับบางทีก็ไหว้วานคุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายให้เราด้วยก็เหมือนกับเป็นผู้สื่อข่าวสมทบนะฮะของทาง BCC Channel อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ถือโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่มาช่วยเราอีกแรงหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ไม่สะดวกจะไปกับรุ่นน้องหรือว่าทีมงานต่างๆเราก็ไม่มีนะครับเราก็จะมีมีเราทำเองเป็นหลักนะฮะเราก็จะต้องใช้แรงงานอาจจะ <coughs> ขอประทานโทษนะครับใช้แรงงานคุณพ่อคุณแม่ในบางครั้งนะครับช่วยถือกระเป๋าให้แฟน ถือกระเป๋าให้เราขอประทานโทษนะครับถ้าเรียกผิดนะครับถือกระเป๋าให้เรานะครับถือกล้องให้เราบ้างถือมือถือให้เราช่วยถ่ายรูปให้เราบางทีเราถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆหรืออะไรต่างๆเพื่อนำมาลงหรือสัมภาษณ์นะฮะบางทีเราก็ต้องไปยืนสัมภาษณ์ใช่ไหมครับเราก็ใช้มือถือสัมภาษณ์ด้วยบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยเก็บภาพบรรยากาศให้เราได้ใช่ไหมครับเพราะบางทีเราก็ไปท่านเดียวนะฮะบางทีทำทุกอย่างก็ไม่สามารถทำได้ในเวลาเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยก่อนนะครับเวลาออกไปภาคสนามแล้วก็ต้องมีโอกาสเจอท่านสุรพงษ์นะครับไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับนะครับท่านใจดีมากๆเลยนะครับแล้วก็จะไปกราบท่านทุกครั้งที่เจอท่านนะครับไปสวัสดีท่านนะครับแล้วก็พาคุณแม่ไปสวัสดีท่านด้วยนะครับท่านหรือว่าถ้ามีโอกาสพาคุณพ่อไปด้วยนะครับก็จะไปสวัสดีท่านสุรพงษ์นะครับไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วท่านก็จะฝากความคิดถึงคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะแล้วก็มีโอกาสก็เรียนเชิญท่านสัมภาษณ์ทาง มือถือนะครับในรายการคุยสบายนะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้สัมภาษณ์นะครับก็เลยขออนุญาตเป็นการนำเสนอข่าวที่ท่านช่วยส่งมาให้แทนนะครับในช่วงนี้นะครับต้องกราบขอบคุณท่านสุรพงษ์นะครับไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับท่านเป็น ผู้ใหญ่ใจดีนะครับหรือว่าบิ๊กโป่งนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ